เดอร์แมน สไปเดอร์แมน อิสโลม อิสเม แมว มันดื้อ อีสไปเดอร์แมน ก่อนหน้านี้ไอ้ดำก็ขึ้นไปอยู่ตรงนั้น แฮชแท็กแมวนี่บ้านนี้เป็นสไปเดอร์แมน แป๊บนึงเอาที่เกาหลังมาก่อน เอาที่เกาหลังมาหน่อย
มันไม่บอกแม่ซ้อมให้
ไม่ต้อง ไม่ สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน สามตัวเลยเยี่ยม เอ้ย สไปเดอร์แมน นี่คือแมวบ้านนี้นะฮะ เดอร์และเป็นสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน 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 สไปเดอร์แมนออกไม่ได้ มานี่ จะรัดคอตายอยู่แล้วนะ แมวมันเยอะป้าป๋านั่นจะออกไปด้านนอกแล้วไหม
โอ๊ย ปล่อยปล่อยมันไป
ไม่มันจะลงไปด้านล่างมันมีรูแมวมันลงไปได้
ช่างมัน ไม่เป็นไรลูก
สไปเดอร์แมนเนี่ย
เออ
ก่อนหน้านี้ไอ้ดำมันปีนตรงนั้น
เออช่างมันลูกปล่อยไปเถอะ
ก็อยู่มันลงไปด้านล่างแล้วโดนหมากัดไง
ไม่กัดไม่กัดมันอยู่ข้างในนี่มันไม่ออกไปข้างนอกหรอก
ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดออกอะ
เออมันอยากตายมันไป
ไม่ <laughs> ดักแมว
กินข้าวเที่ยงพอดีหรอวะ หมดยังอ่ะกินข้าวยัง
บ้านนี้มีแต่ไอ้เดือหัวเทียมหัวเทียม
ข้าวมาอีกสักอย่างกินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเลย
ลงไม่ได้เนาะโอเคเดี๋ยวช่วย เอาอะไรลงไป แฮชแท็กไอดื้อ ไอดื้อ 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 วี หนึ่งอันนี้ วี สองอันนี้ วี สาม เยี่ยมจบคลิป